สวัสดีครับ วันนี้น้าอั๋นมีโอกาสมาจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็เลยพาทุกคนมาที่นี่เลยครับ รถหนาแน่นมากเลยนะครับ ที่นี่ก็มีท้าวเวสสุวรรณนะครับ ให้เราได้กราบไหว้ขอพรนะครับ เดินเข้ามาภายในวัดนะครับ ก็มี มัสคอตนะ แต่ที่นี่เลยครับที่ตลาดน้ำดอนหวายนะครับ หรือวัดดอนหวายจังหวัดนครปฐมนะครับ เรามากัน บ่อยมากครับที่นี่มีของกินเยอะแยะเลยนะฮะน้าอั๋นมานะครับ ก็ชอบมาซื้อของกินของทานนะผ่านมาทีไรก็ อาจมีเวลาก็ต้องแวะครับ มาให้อาหารปลากันนะครับ มาเดินเล่นมาชม ของอ่ากินมากมายเลยฮะมีของพื้นบ้านอะไรต่างๆนะครับ แล้วตอนนี้เรามาเดินเล่นริมน้ำนะครับ ก็มาถึงที่ตลาดนะครับ เราเดินเข้ามาก็โอ้โหของกินเยอะแยะนะฮะ มีทั้งน้ำมีกาแฟมีอะไรต่างๆนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เราก็มาเดินนะครับ คนจะเยอะมากครับทุกคน วันหยุดเสาร์อาทิตย์วันนักขัตฤกษ์นะครับ ตลาดจะมีทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์แล้ว นี่ก็เป็นน้ำผึ้ง อ่าเขาเรียก ส้มโอพันธุ์สายน้ำผึ้งนะครับ หวานมากเลยนะฮะ นะครับ แล้วเราก็มาซื้อขนมปังอะไรต่างๆนะไปให้ ปลานะครับ ทุกอย่างที่นี่นะครับ เป็นของอ่าอาจจะเป็นของพื้นบ้านของชาวบ้านนะครับ ที่นำมาขายกันนะครับ มีของกินเยอะแยะเลยนะ หัวไชโป๊นี่ผมก็ซื้อมานะมาชอบชอบมาผัดไอ้เนี่ย กินนะครับ อร่อยมากนะฮะแล้วก็มีของพื้นบ้านจากคุณตาคุณยายนะครับนำผักมาขายนะครับ มีขาหมูอะไรต่างๆนะฮะ อร่อยมากครับขาหมูนะครับ เยอรมันนะฮะมีเมี่ยงคำนี่ ซื้อกินทุกรอบครับนี่แหละครับทำเป็นคำอร่อยมากนะครับเมี่ยงคำนะฮะถุงละยี่สิบบาทเองนะครับ แล้วเราก็เดินกันต่อไปเรื่อยๆนะฮะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหน่อยนะครับ ก็ เดินหนาแน่นหน่อยนะครับ ก็ แต่ของทานเยอะมากเลยนะ มีอะไรต่างๆนะครับ นี้เป็นหมี่กรอบกล่องละสี่สิบบาท มี หอยพวกหอยดองอะไรต่างๆนะครับ ผักดองนี่มีกระเทียม หัวไชโป๊อีกแล้วนะฮะ เยอะมากเลยนะครับ หัวไชโป๊ที่นี่อร่อยนะ ขึ้นชื่อมีเป็ดพะโล้มีอะไรต่างๆ ของกินเยอะแยะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวนะครับ มานะครับ มาชมของกินของทานอะไรที่นี่นะฮะ ใครมีโอกาสผ่านมาแวะเลยนะครับ ของกินเยอะมากนะครับที่นี่ ตลาดน้ำดอนหวายนะฮะ